กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะ มาขอยัดไปที่เป็นห้าบาทก่อนก็เรียนแล้วกันนะห้าบาทมา พ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มมา มาตองลูกรักนี่ต้องใจเย็นรอเขาก่อนนะไอ้เนี่ยอารมณ์แบบ ยังไงล่ะจังหวะเขาเนาะ โอ้โหเอ้ย มาโอ้โหหมุนนานจังวะเอ้ยขออีกแปดฟองแน่ไม่ได้อู้ห้าอย่างสวยเลยไม่เข้าเฉยวะเอ้ยไหลมาจังหวะนี้ได้โอ้โหดูสองฟองครึ่งเฮ้ยถ้ามันแตกเมื่อกี้นะสามฟองโอ้โหทำไมวะ ทำไมมันไม่แตกวะโอ้ยหาเอ้ยวะโอ้โหจะได้ มา สองกลมอือสามกลม โอ้โหโอ้โหเหี้ยรัวจัดเลย ภาษาจีนอืมภาษาจีนลูกรักไม่มาว่ะสีเขียวตัวแพงนี่นะตัวออกยากนะภาษาจีนสีเขียวเนี่ย มายังไงพ่อหนุ่มวอยชายยังไงจังหวะนี้สองกลมช่องอืม อู้สามสามก็สวยนะสองเอ้ยวายคู่อย่างนี้เอาหวานเจี๊ยบเล่นไหลหรือเปล่าเฮ้ยไหลโอ้โหภาษาจีน เฮ้ยไหลภาษาจีนเฉยเลยโอ้โห เหมือนจะไม่เข้านะเมื่อกี้มายังไงเอ้ยวายคู่อีกรอบมา อะไรโอ้โห สองขีดเฮ้ยโอ้โหห้าขีด เฮ้ย อะไรวะไอ้เหี้ย อืมมาเบ็ดสิบบาทเลยทีนี้ ไหนสิบบาทสิบบาทอืม โอ้โห นะยังไงยังไงพระเจ้าชายอืม อืมเฮ้ย เนี่ยแล้วแล้วเวลาเปลี่ยนเบ็ดแล้วแม่งชอบเหงาไงโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาหน่อยแตกหน่อยเออโอ้โหมึงจะเหงาอะไรขนาดนั้นละโอ้โหดูห้ากลมห้าขีด แม่สลับกันสักตัวก็ไม่ได้ สองขีดไม่มีอีก มายังไงยังไง ยังอืออือพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย สามไม่มีโอ้โห อะไรวะเฮ้ย เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยอือหือ อือหือไม่ต้องขอไงไม่ต้องให้ขอไงรู้ไงโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ว่าจะมาให้ พ่อยอดชายกู ไอ้ห่าเอ้ย ยังไง ยังไงเหงา ยังไงเหงาจะบอกว่าแต่แค่นั้นเอ้ยว่าไม่ได้ไงห้ากลมไหลไปหนึ่งทีโอ้โหมาภาษาจีนลูกรักภาษาจีนลูกรักช่องแรกมีหรือเปล่าห้ากลมมาแทนก่อนแล้วก็ภาษาจีนลูกรักต้องมึงแล้วช่องแรกนะโอ้โหไม่มี ภาษาจีนสีแดงมาทำไมวะ ภาษาจีนสองสีแม่งไม่มาว่ะโอ้โหเหี้ยอะไรวะ โอ้โห ยังไงสี่รอบสุดท้ายมายังไงสี่รอบสุดท้ายจังหวะนี้เป็นวายสามตัวได้ไหลสี่เหลี่ยมแล้วก็ภาษาจีนต้องมึงแล้วแต่ไม่มีคู่เลยยังไหลอยู่ห้าขีดแล้วก็อะไร โอ้โหหมดเท่านั้นว่ะรู้ดูภาษาจีนไอ้เหี้ย ภาษาจีนสองสีนะ โอ้โห ถ้ามาทำไมถ้าไม่มาให้ครบนะโอ้โห ดู เอ้ยห้าขีดเออยังไหลอยู่ห้ากลมมามึงอือหือไม่มีว่ะ ห้ากลมมานี่สวยเลย โอ้โหมายังไงวายสามตัวปิดท้ายหรือเอ้ยวายโอ้โหเฮ้ยเออ มีอีกไหม เฮ้ย โอ้ยังมาเฉยว่ะโอ้โหมารอบสุดท้าย โอ้โหสามร้อยสี่สิบเอ็ด มารอบสุดท้ายยังไง โอ้โห โอ้รอบสุดท้ายไม่แตกโอ้ยมาเฉยว่าว่าไม่ได้นะ โอ้โห มา เอ้ยแปดร้อยเฉยว่ะ มาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดยี่สิบนะ อือหือ เหมือนจะไม่มาเนี่ยแต่มาเฉยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยยังไงพ่อหนุ่ม อืมนี่มาจองต้องใจเย็นวะกูว่าไอ้เหี้ยกูใจร้อนนี่ไง นี่ไม่ไหลนะโอ้โหเหมือนจะไหลนะสองกลมสองไอ้สามกลมภาษาจีนสีเขียวต้องมึงช่องแรกไม่มีอีกโอ้โหสลัดผัก โอ้โหมาห้าห้าเยอะๆเนี่ยห้าอืออีกตัวหนึ่งช่องสองนะทำไมไม่มาวะโอ้โห มา ไม่ไหลนะ ไม่ไหลนะจังหวะนี้ไม่ไหลนะจังหวะนี้สามกลมเรียบร้อยจังหวะนี้สองกลมไหลไปอีกหนึ่งทีแล้วห้ากลมช่องแรกไม่มี อืมไอ้เหี้ยเอ้ยจะไหลเขาไม่ไหลอะไรวะ โอ้ไหลสวยๆให้หน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหมาสองฟอง เนี่ยมาฟองเดียว อือหืออือหืออือหือ โอ้โหเฮียใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย โอ้ว่าไม่ใช่แล้วแหละเฮียเดี๋ยวขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดสิบบาทเหมือนเดิมนะ โอ้โห เอ้ยเอ้ยอือหือ ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเอ้ยไม่เกลือมาจังหวะนี้ไหลห้าขีดไปหนึ่งทีแล้วสองอือสองกลมห้ากลมนะไอ้เหี้ยโอ้โห เข้ายากเข้าเย็นมายังไงพ่อยอดชาย ยังไง โอ้โหไม่ไหลว่ะเฮ้ยไหลนิดเดียวเองอะ โอ้โหเฮ้ยพอยอดชายอีกฟองอีกฟองโอ้โห อะไรวะเนี่ย มา สองอืสองกลมห้าขีด โอ้มีแต่ตัวแพงไอ้เหี้ยแต่มันไม่มาเอออืมแต่มันไม่มามาดิมาโอ้โห เฮ้ยมายังไง มาจังหวะนี้สองกลมไหลไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็สองขีดมาจังหวะนี้วายสามตัว เรียบร้อยโอ้โหแปดร้อยห้าสิบ เอ้ยได้ไหลอยู่สามกลมช่องแรกยังไง โอ้โห เฮ้ยเก้าร้อยห้าสิบว่ะ มาเฉย เฮ้ย อือหือมา เก้ารอบ มาไปแล้วหนึ่ง อือหือ มาโอ้โหไม่ไหลเลยเอ้ยไหลอยู่สองกลมจังหวะนี้ห้ากลมช่องแรกไม่มีสลัดผักเลยพอยอดชายโอ้โห มาอย่างไงจังหวะนี้วายสามตัวกับสองกลมหนึ่ง ไหลหรือเปล่าไม่ไหลโอ้โหมาสี่รอบสุดท้าย ยังไง รอบที่หนึ่งเกลือ รอบที่สองไม่รอบที่สองไม่เกลือว่าจังหวะนี้ห้าขีดห้าขีดได้ไหลสองกลมมีหรือเปล่าไม่มีอะไรเลยโอ้โห สลัดผักเอี้ย เออดูดิวายสามตัวอย่างงี้วายสามตัวอย่างงี้นะภาษาจีน อือหือ มารอบสุดท้ายโอ้โหเหี้ยจะไหลก็ไม่ไหลอะไรวะ เอ้ยโอ้โหวายสามตัวจังหวะนี้ต้องโอ้โหสามสามเรียบร้อยสาม เฮ้ยสองกลมอะไรต่อ เฮ้ย เฮีย โอ้โหรอบสุดท้ายเฮียเอาจัด เฮ้ยพันสามเฉยโอ้โหยี่สิบบาทพันสี่ เฮ้ย โอ้โห เท่าไหร่อยู่ทั้งหมดเนี่ย โอ้โหสองพันห้าสองพันหกเอาบาทเดียวนะโอ้โห เฮ้ยเฮียแตกอย่างโหดโหดเกินเฮีย โอ้โห นึกว่าจะไม่แตกนึกว่าจะแบบเออไหลนิดเดียวโอ้โหดอกสุดท้ายไม่เยี่ยมแม่งอย่างสวย อือหือ โอ้โหพอดีกว่าวันนี้หากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม